ครับสวัสดีครับทุกคน มื้อนี้เราก็มาเก็บข้าวโพดคือเก่านะครับ แปลงนี้เราเก็บเมื่อวานนี่ครับ แต่รอบนี้เพิ่นไถแล้วครับนี่ ไถเสร็จเบิดแล้วครับ แต่ก็ยังมีพ่อข้าวโพดพอได้เก็บอยู่นะครับ เก็บแป๊บเดียว ก็หาง่ายอยู่ครับเพิ่นไถแล้วเนาะ ฟักโคโลเคลีเลยเอาสิย่างหาเบิ่งเนาะครับมื้อนี้ ครึมๆครับมื้อนี้เฮาบ่ได้ออกหามีหาเผิงเนาะครับ เฮาก็ย่างหาเก็บข้าวโพดลองเบิ่งครับก็พอพอได้อยู่ครับ เอาไปติดตามกันครับมื้อนี้จะได้จักกระสอบนะครับเนาะ เก็บผู้เดียวเลยมื้อนี้ กับบรรยากาศดีๆครับลมวีวี เอาครับมาเก็บข้าวโพดนำกันครับ ครับข้าวโพดกับพ่อมีอยู่ครับ แต่มันห่างเนาะ มันเห็นแต่ละฝักสองฝักนี่สิไหมครับเนี่ย มันบ่คือตอนเขาเจ้าบ่ได้ไถครับ ถ้าเขาเจ้าบ่ได้ไถนี่ถ้าล่มเขาก็ล่มเป็นแถวไปเลยเนาะครับเป็นนาไปเลย มันก็หาง่ายกว่ากันครับ อันนี้เขาเนี่ยต้องย่างทั่วครับ ย่างหาเอา เอาครับไปดูกันต่อครับ จะได้หลายบ่หลายเนาะ ครับเกือบเต็มแล้วเกือบเต็มถังแล้วครับนี่ ก็พอได้เก็บอยู่ครับ ไปครับ ข้าวโพดกับพ่อมีอยู่นะครับ หลายอยู่ครับนี่ เต็มดีครับข้าวโพด ครับ พอได้เก็บอยู่ครับ เอาเก็บกันต่อนะครับทุกคน ครับ บางฟักกับผู้ครับจำขีดินอยู่ขีดินถมอยู่นะครับนี่ นี่ครับ <laughs> ถ้าบ่บ่เคยหากับบ่ฮู้นะครับนี่ก็บ่เห็นครับ ต้องใช้ประสบการณ์นะครับสามปีแล้วครับเก็บข้าวโพดมานี่ครับ แต่ละปีก็ได้หลายอยู่ครับ หกเจ็ดพันอยู่แปดพันก็มีครับ แต่ละปีก็แล้วแต่ราคาข้าวโพดนะครับเนาะ นี่ปีปีแรกครับที่ว่าหา สิบสามบาทข้าวโพด เราวามได้เงินโอ้มันเกือบหมื่นอยู่บ่ครับปีแรกเลยครับที่หาข้าวโพด ปีสองมาก็เจ็ดพันครับปีสามกับแปดพัน ปีนี้ครับปีสี่ ต้องใช้ประสบการณ์นะครับวิธีหาข้าวโพด วันลูกชายมาหาซอยนะครับ จม พอหาอย่างไรก็ได้หาได้หลายแท้เพิ่นว่า คนบ่เคยหานะครับเนาะ เขาบ่เคยหาเออก็เลยบ่ได้พามามาหากะ ตากแดดซื่อๆเขาหาบ่เป็นนะครับก็ซ้ำเขา เอาหากันต่อครับเฮา โอ้สิได้ตัวได้ฟักนี่เห็นแตะดาก <laughs> โอ้ฟักไงอยู่ครับนี่ ผมมิดซีรีเลย เอาหากันต่อครับ เต็มแล้วครับ หาพอได้พอชั่วโมงนะครับนี่ แต่มันต้องย่างใส่เวลาครับ ย่างไก่โอ้รถเขาจอดอยู่บน รถเท่า ต้องเชียวเป็ดเท่เลยนะครับหิวไปเท่ครับ เอาครับมาดูกันต่อครับ ครับถังก็เตรียมแล้วนะครับนี่ กระสอบก็เตรียมแล้วครับ เขาก็สิกลับเลยนะครับ ครับกินข้าวกันครับ ไปเบิ่งก่อนว่าจะมาเก็บอีกรอบบนนะครับเนาะ แดดก็ออกแล้ว แดดออกเขาก็บ่สู้แดดนะครับทุกคน เอาครับมื้อนี้เอาป้าข้าวโพดที่วัดไถแล้วนะครับนี่ ฝากทุกคนครับ เก็บข้าวโพดก็เอาครับมื้อนี้ เพื่อกระดิ ไถอีกรอบนึงก็สิหยอดเลยนะครับ กระดิเก็บอีกช่วงนึงกับบ่ครับมกรากุมภาครับ ประมาณช่วงนั้นแหละครับ เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณอะไรครับที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ มาเก็บข้าวโพดครับ แล้วมาลุ้นกันนะครับเด้อเขาจะไปขายเขาจะได้เงินจากบาทนะครับเนาะจะได้จากกิโล ครับ สวัสดีครับ